สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาทบทวนเรื่องการขยายพันธุ์พืชกันนะคะ การขยายพันธุ์พืชมีกี่วิธีวันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีครูที่อยู่ปลายทาง นักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนทุกโรงเรียนเลยนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเดิม ในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับโดยพบกับครูวิทยาปัญญายืน หรือเรียกชื่อเล่นว่าครูวิครับ
ค่ะ และพบกับคุณครูสุนทรีสาธุภาพนะคะ หรือว่าคุณนกค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรไป ยังจำได้ไหมคะ
นักเรียนตอบเสียงดังเลยครับคุณนกบอกว่าเรื่องปุ๋ยถูกไหมครับ
ต้องค่ะ
แต่ปุ๋ยนั้นมีกี่ประเภทครับจำได้ไหมเอ่ยนักเรียนตอบว่ามี2ประเภทนะครับมีอะไรบ้างครับคุณนก
มีปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอนินทรีย์ค่ะครูวิ
เก่งมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาต่อยอดในเรื่องใหม่กันนะครับแต่ก็ยังอยู่ในหน่วยงานเกษตรอยู่นะครับเรื่องที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือเรื่องการขยายพันธุ์พืชครับเราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนกันเลยครับ
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ เราก็ต้องทราบจุดประสงค์ก่อนใช่ไหมคะครูวิ
ถูกต้องแล้วครับจุดประสงค์ของเรามีทั้งหมดอยู่3ข้อประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับคุณนก
ข้อที่1ค่ะ นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบต่างๆได้ ข้อที่2ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนประเภทการขยายพันธุ์พืชแบบต่างๆได้ ข้อที่3ค่ะ นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน
จุดประสงค์วันนี้มี3ข้อยากเกินไปไหมครับ นักเรียนที่อยู่ปลายทางตอบมาว่าไม่ยากเลยนะครับนักเรียนสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับครูวิขอให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางยืดตัวให้ตรงครับ
ไม่ยากเลยค่ะ
พร้อมกับตั้งสตินะครับสังเกตดูสิครับภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นภาพอะไรนะครับ นักเรียนบางคนบอกว่าส้มโอถูกไหมครับ
ไม่ถูกค่ะ
ไม่น่าจะถูกนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นส้มเขียวหวาน
ไม่ถูกค่ะ
ถูกไหมครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ
เปรี้ยวมากค่ะ
อะไรนะครับนักเรียนบอกว่ามะนาวถูกต้องไหมครับคุณนก
ถูกต้องค่ะครูวิ
เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับคำถามชวนคิดนะครับที่ครูวิและคุณนกอยากจะถามนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับเมื่อสักครู่นักเรียนได้สังเกตต้นมะนาวไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจากภาพนั้นนะครับนักเรียนคิดว่ามีวิธีการขยายพันธุ์อย่างไรนะครับทบทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับจากภาพต้นมะนาวนะครับที่นักเรียนสังเกตเห็นนั้นนะครับนักเรียนคิดว่ามีวิธีการขยายพันธุ์อย่างไรนะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับจับคู่กันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คนไหนคู่ใดได้คำตอบแล้วนะครับก็สามารถที่จะตอบคำตอบนั้นกับครูปลายทางได้เลยครับ โอ้โหนักเรียนที่อยู่ปลายทางตอบได้แตกต่างกันเลยนะครับส่วนใหญ่คำตอบถูกด้วยครับคุณนกครูวิและคุณนกต้องขอชื่นชมในความสามารถเก่งที่สุดเลยนะครับเอาละครับเรามาฟังความคิดของคุณนกกันบ้างว่าคุณนกนั้นจะมีวิธีการขยายพันธุ์ต้นมะนาวอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณนกนะคะก็จะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งค่ะ ถูกไหมคะครูวิ
โอ้โห ถูกต้องแล้วครับอาจจะตรงกับใครหลายๆคนที่อยู่ปลายทางเลยนะครับ คำตอบส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นการตอนกิ่งการปักชำบางก็บอกว่าเพาะเมล็ดก็ขึ้นนะครับคุณนก
ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
เอาละครับเรามาดูส่วนเนื้อหากันบ้างวันนี้การขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับจะมีวิธีการอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูความหมายกันก่อนนะครับความหมายของการขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับหมายถึงการเพิ่มปริมาณต้นพืชให้มีจำนวนมากขึ้นและคงลักษณะพันธุ์ที่ต้องการไว้ให้ได้ปริมาณมากอย่างรวดเร็วเลยนะครับและเพื่อดำรงสายพันธุ์พืชชนิดต่างๆไว้ไม่ให้สูญพันธุ์นะครับ คุณนกครับถ้าเราไม่มีการขยายพันธุ์พืชจะได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะแต่เราก็จะไม่มีพืชชนิดนั้นแล้วพืชก็จะสูญพันธุ์สิคะเด็ก
นักเรียนที่อยู่ปลายทางคิดเช่นเดียวกับคุณนกไหมครับ นักเรียนบอกว่าเห็นเช่นเดียวกับคุณนกเลยครับเพราะว่าถ้าเราไม่ขยายพันธุ์พืชนะครับ
ๆใช่ค่ะ
ก็จะไม่มีพืชที่ดำรงสายพันธุ์หรือก็จะไม่มีจำนวนปริมาณต้นพืชนะครับฉะนั้นแล้วพืชผักสวนครัวต่างๆก็ควรที่จะมีการขยายพันธุ์พืชนะครับ
ขยายพันธุ์ด้วยค่ะ
ต่อมาเรามาดูหลักการขยายพันธุ์พืชกันบ้างนะครับครูวิมีข้อคำถามนะครับนักเรียนจะมีวิธีการอย่างไร มีวิธีการอย่างไรนะ บางคนคิดกันใหญ่เลยครับคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับหลักการขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับสามารถแบ่งออกได้2แบบดังนี้นะครับ2แบบดังนี้
แบบไหนบ้างคะเด็กๆแต่ตอนนี้ครูวิเนี่ยมีภาพเป็นไกด์ไลน์ให้เด็กๆแล้ว
ก็มีคำถามนะครับ
เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะ
นักเรียนบางคนตอบมานะครับใช้เมล็ดกับใช้กิ่งก้าน ใช่ไหมครับคุณนก
ก็ใช่นะคะ เพราะภาพนี้เป็นใช้เมล็ดค่ะ ภาพทางด้านครูวินั้นใช้กิ่งก้านในการขยายพันธุ์
สำหรับหลักการขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับสามารถแบ่งออกได้2แบบดังนี้นะครับ แบบที่1เลยก็คือแบบอาศัยเพศนะครับแบบที่2แบบไม่อาศัยเพศ สำหรับแบบอาศัยเพศนั้นนะครับเป็นอย่างไรครับคุณนก
แบบอาศัยเพศนะคะ ก็คือทำให้เกิดต้นใหม่ค่ะ โดยใช้เมล็ดพันธุ์ค่ะ มี3วิธีค่ะดังนี้
ซึ่งจะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับในการปลูกนะครับวิธีที่1เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเพาะกล้าก่อนค่ะ แล้วจึงย้ายไปปลูกค่ะ
วิธีที่ 2
วิธีที่2 ค่ะ การหว่านเมล็ดโดยตรงในแปลงปลูกค่ะ ก็อาจจะคือหว่านในแปลงเลย โรยไปให้ทั่วๆนะคะ ก็อย่างเช่นเป็นผักกาดขาว คะน้า ผักบุ้งค่ะ
ถูกต้องแล้วครับนี่ก็คือใช้เทคนิคของการหว่านนะครับเมล็ด
ใช่ค่ะ
ต่อมาอย่างที่3นะครับคุณนก
คือการปลูกในหลุมปลูกโดยตรงนะคะ นิยมใช้กับผักที่มีเมล็ดขนาดใหญ่ มีผักอะไรบ้างนะ หรือมีพืชอะไรบ้างนะคะ ที่มีเม็ดขนาดใหญ่
ข้าวโพดกระเทียมนะครับหรือหอมแดงนะครับนี่ก็ต้องใช้เมล็ดขนาดใหญ่นะครับหรืออาจจะรวมไปถึงต้นพริกครับคุณนกเพราะว่าถ้าปลูกในหรือหว่านเนี่ยได้ไหมครับไม่ได้จะต้องเอาไป
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
หยอดหลุมนะครับให้ระยะห่างๆกันนะครับเพราะว่าถ้าต้นเขาเจริญเติบโตนั้นเป็นอย่างไรครับอาจจะแยกสารอาหารกันนะครับ
หยด จะใหญ่ค่ะแล้วก็แยกสารอาหารกันถูกต้องเลยค่ะครูวิ
ต่อมาเรามาดูแบบไม่อาศัยเพศกันบ้างนะครับเป็นอย่างไรนะครับ แบบไม่อาศัยเพศนั้นนะครับทำให้เกิดต้นใหม่จากส่วนต่างๆนะครับของลำต้นไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบลำต้นนะครับซึ่งจะมีวิธีการดังนี้นะครับ แบบที่1ก็คือการปักชำ
แบบที่2นะคะ ก็คือการตอนกิ่งค่ะ ใช้ส่วนกิ่ง แบบที่3ก็คือการติดตาค่ะ อันนี้ก็ใช้กิ่งค่ะ แบบที่4การต่อกิ่งก็ใช้กิ่งอีกค่ะ
หรือเรียกอีกอย่างว่าการเสียบยอดก็ได้นะครับ
แบบที่5ค่ะ การทาบกิ่ง แบบสุดท้ายค่ะ การแยกหัวหรือหน่อ มีพืชอะไรแยกหัวหรือหน่อบ้างนะคะครูวิ
เมื่อสักครู่นักเรียนก็ตอบไปอย่างเสียงดังเลยนะครับได้แก่หอมแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก่งมากๆเลยนะครับ
กล้วยก็ได้นะคะ
ถูกต้องครับคุณนก เอาเรามาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ก็คือการปักชำนะครับสำหรับการปักชำนั้นนะครับ ก็คือการใช้กิ่งหรือลำต้นของพืชพันธุ์ดี ปักในน้ำหรือดินเพื่อให้งอกรากใหม่นะครับ แล้วสามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับ ก็มีอยู่2วิธีนะครับคุณนกก็คือปักในน้ำแล้วก็ปักลงดินเลย สิ่งสำคัญเราจะต้องใช้กรรไกรหรือกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ไปตัดกิ่งที่มีความสมบูรณ์ กิ่งที่เป็นเชื้อราใช้ได้ไหมครับ
ก็อาจใช้ได้นะคะแต่ที่ออกพืชที่จะขยายพันธุ์อาจจะได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรค่ะฉะนั้นเราต้องเลือกกิ่งที่อุดมสมบูรณ์ค่ะกิ่งไม่เหี่ยวค่ะ
ถูกต้องครับไม่อ่อนเกินไปหรือไม่แก่จนเกินไปนั่นเองนะครับ มาขยายพันธุ์นะครับในการปักชำครับ
ต่อไปค่ะการตอนกิ่งนะคะก็คือการใช้กิ่งพันธุ์ดีนะคะมาคว้านรอบๆกิ่งแล้วลอกเปลือกออกค่ะจากนั้นหุ้มด้วยดินร่วนหรือขุยมะพร้าวที่ชุ่มน้ำนะคะจากนั้นค่ะห่อด้วยพลาสติกทิ้งไว้จนรากงอกนะคะเมื่อพอรากงอกแล้วค่ะเราก็ตัดส่วนด้านบนนะคะคือใต้รากนะคะ แล้วนำไปปลูกลงดินค่ะ
สิ่งสำคัญของการตอนกิ่งต้องมีอุปกรณ์ช่วยด้วยใช่ไหมครับก็ประกอบไปด้วย1อาจจะเป็นมีดสำหรับคว้านกิ่งนะครับ2ขุยมะพร้าวหรืออาจจะเป็นดินร่วนก็ได้3ก็ได้แก่ถุงพลาสติกนะครับสุดท้ายก็อาจจะเป็นเชือกนะครับสำหรับรัดกิ่งนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ มี ค่ะ
สำหรับการติดตานะครับการติดตาก็คือการนำตาของพันธุ์พืชที่ดีนั้นไปติดกับส่วนของพืชต้นตอซึ่งเป็นพืชในตระกูลเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าครูวิจะเอาต้นมะนาว ไปติดตากับต้นทุเรียนได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เพราะไม่ใช่ตระกูลเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะมะนาวอาจจะไปติดกับส้มก็ยังได้ค่ะ
ใช่ครับนี่ก็คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ
ต่อไปค่ะการตอนกิ่งนะคะคือการใช้กิ่งพันธุ์ดีนะคะมาเสียบแทนยอดของพืชต้นตอค่ะซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวเช่นเดียวกันค่ะไม่ใช่ว่าเอากิ่งของมะนาวไปเสียบที่กิ่งของทุเรียนแบบนี้ไม่ได้นะคะถ้านำมะนาวไปเสียบกับส้มก็ยังได้อยู่ใช่ไหมคะครูวิ
ถูกต้องครับเพราะเป็นตระกูลเดียวกันนะครับสิ่งสำคัญนักเรียนเราสังเกตภาพนะครับว่าเป็นการต่อกิ่งนะครับเสียบยอดโดยการใช้กรรไกรตัดนะครับปลายด้านบนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะต้องไปเอาต้นที่ดีพันธุ์ที่ดีนะครับมาเสียบแต่เสียบไปเลยก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องทำช่วงที่รอยต่อนั้นให้แหลมๆก่อนนะครับส่วนต้นตอนั้นเราก็จะต้องผ่าครึ่งนะครับประมาณ1นิ้วถึง2นิ้วนะครับให้มีขนาดพอดีแต่สิ่งสำคัญนะครับเราจะไปวางกลางแดดเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้กลางฝนเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้และผลสุดท้ายการขยายพันธุ์พืชในการต่อกิ่งของเราอาจจะล้มตายได้เราจะต้องเก็บในสถานที่เหมาะสมหรืออาจจะเป็นเรือนชำโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ต่อมาการทาบกิ่งนะครับสำหรับการทาบกิ่งนั้นนะครับก็คือการนำพืชต้นตอที่ตัดกิ่งก้านหรือใบออกแล้วนะครับให้เหลือแต่รากและลำต้นสั้นๆไปทาบติดกับกิ่งพันธุ์ดีซึ่งเป็นพันธุ์ในตระกูลเดียวกันนะครับคล้ายคลึงกับการต่อกิ่งเมื่อสักครู่นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับสังเกตได้ว่าเขาจะมีการควั่นนะครับ เอาเปลือกนะครับของต้นพันธุ์ดีออกนะครับเพียงครึ่งเดียวหลังจากนั้นเราก็จะนำกิ่งก้านพันธุ์ดีนะครับมาทาบนะครับเราก็จะต้องอาจจะต้องเกลานะครับให้เฉียงๆหน่อยนะครับให้ผิวเนื้อกับผิวเนื้อเขานั้นประกบเข้ากัน
ประกบกัน
และมีอุปกรณ์หนึ่งอย่างก็คือเขาเรียกว่าเทปพลาสติกนะครับไปพันนะครับเพื่อที่จะให้เขาทาบและติดกันนั่นเองนะครับ
ช่วงนี้คือห้ามอากาศเข้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณนก
สำหรับการแยกหัวหรือหน่อนะคะก็คือการตัดหัวหรือหน่อออกจากพืชพันธุ์ดีไปปลูกเพื่อให้เจริญเติบโตได้พืชต้นใหม่ค่ะก็มีหัวหอม กล้วยมีอะไรอีกไหมคะเด็กๆตะไคร้
ขิงข่านะครับ
ได้หมดเลยค่ะ
เก่งมากๆเลยครับนี่ก็คือเป็นการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับแบบไม่อาศัยเพศมีทั้งหมดอยู่กี่วิธีการนะครับนักเรียน โอ้โหนักเรียนตอบถูกครับคุณนกบอกว่ามี6วิธีการนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับไหนลองทบทวนให้ครูวิชื่นใจหน่อยครับ
เด็กๆบอกว่าไม่ต้องเรียงได้ไหมคะ
ได้ครับขอให้ครบ6 ประเภทนะครับ
หกประเภทนะคะมีอะไรบ้างคะ คุณนกขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับช่วยนักเรียน
มีการปักชำค่ะครูวิว่าไงคะ
ถูกต้องครับ อย่างต่อมาละครับ
ต่อกิ่งค่ะ
ถูกต้องครับอะไรนะครับตอนกิ่งเหลืออีก3อย่างอะไรอีกเอ่ย
ทาบกิ่ง
ถูกต้องครับเหลืออีก2ครับ
ติดตา
สุดท้ายแล้วครับ
นึกไม่ออกแล้วอะอะไรคะ
โอ้โห นักเรียนบอกว่าแยกหัวหรือหนอืเก่งมากๆเลยนะครับนี่ก็นักเรียนสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับเมื่อพบเมล็ดพันธุ์นะครับหรือกิ่งก้านต่างๆเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับกล่าวโดยสรุปก็มีอยู่2ประเภทหลักใหญ่นะครับก็คือแบบ
อ ม ใช่ค่ะ แบบ
อาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะครับ
อาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ
เอาละครับเรามาดูประโยชน์ของการขยายพันธุ์พืชกันบ้างนะครับนักเรียนที่อยู่ปลายทางลองช่วยครูวิและคุณนกตอบหน่อยสิครับว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง
พอจะตอบได้ไหมคะ
ไม่ต้องแย่งกันตอบนะครับคุณนกใครที่อยากจะตอบนั้นก็ยกมือขึ้นสูงๆนะครับ
เอา ยกมือเลยค่ะ เอาง่ายๆคิดง่ายๆเลยค่ะถ้าเกิดเราไม่ขยายพันธุ์
โอ้โห
สมมุติว่าเรามีคะน้าอยู่ในแปลงหนึ่งแล้วเราไม่ขยายพันธุ์ต่อเมื่อเราทานคะน้าแปลงนี้หมดไปแล้วแล้วเราจะมีอะไรทานอีกไหมอะคะ
ครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีผักสวนครัวในการบริโภค
ใช่ค่ะ
เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นการประโยชน์
เป็นประโยชน์ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเป็นการสืบพันธุ์รักษาพันธุ์ไว้นะครับเรามาดูคำตอบของคุณนกและครูวิกันบ้างดีไหมครับ นักเรียนบอกว่าดีเลยครับพร้อมที่จะจดแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับประโยชน์ของการขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับครูวิและครูนกจำแนกได้ดังนี้นะครับข้อที่1เลยช่วยรักษาพันธุ์พืชที่มีอยู่ไม่ให้สูญหายหรือสูญพันธุ์ไป ยกตัวอย่างเช่นทุเรียนใช่ไหมครับเราจะต้อง
โอ้ใช่เลยค่ะ
ขยายพันธุ์ไว้นะครับเพราะว่าบางพันธุ์ก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมใช่ไหมครับครูนก
แล้วก็ได้พันธุ์ใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ครับหรือบางครั้งเนี่ยอย่างทุเรียนบางประเภทใช่ไหมครับใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเนี่ยก็เป็นการรักษาไว้ไม่ให้สูญพันธุ์นะครับ สำหรับข้อที่2แล้วครับคุณนก
ทำให้เกิดพันธุ์ใหม่ๆค่ะที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าพันธุ์เดิมค่ะ
และในข้อที่3นั้นนะครับช่วยสร้างอาชีพนะครับให้เกิดรายได้นะครับสังเกตได้ว่าการขยายพันธุ์พืชนี้นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้นะครับเช่นครูวิเพาะมะม่วงอกร่องนะครับไปขายหรืออาจจะเป็นหัวหอมกระเทียมข่าตะไคร้ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ 4ค่ะช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรค่ะคือไม่ต้องไปซื้อพันธุ์เองนะคะเราสามารถทำได้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ
ข้อที่5นะครับช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับก็จะช่วยประหยัดอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ปลูกผักทานเองได้ขยายพันธุ์ทานเองได้เราก็จะได้ผักที่ปลอดสารพิษด้วยค่ะครูวิ
ถูกต้องแล้วครับยกตัวอย่างต้นมะนาวบางประเภทนะครับที่ไร้เม็ดครับคุณนกถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ยต้นอาจจะหลายร้อยนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะซื้อมาสัก2ต้นเมื่อเจริญเติบโตเราอาจจะใช้วิธีการทาบกิ่งต้อนกิ่งใช่ไหมครับหลังจากนั้นเมื่อรากงอกเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์นำไปปลูกลงดินจาก2ต้นก็เป็น5จาก5ก็เป็น10ก็จะขยายพันธุ์เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็จะช่วย
ค่ะ เราก็ยังสามารถให้เพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะครูวิ
ถูกต้องครับสุดท้ายก็ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีเลยครับ
แล้วก็มีความรู้มีทักษะในเรื่องของการขยายพันธุ์ค่ะ ขยายพันธุ์มะนาวได้ก็ต้องขยายพันธุ์มะม่วงได้เห็นไหมคะเมื่อเราขยายพันธุ์ได้หลายๆชนิดเราก็ยังสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้อีกค่ะ
นี่ก็เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับนักเรียนที่อยู่ปลายทางหรืออาจจะเหมือนกันก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ข้อสุดท้ายนะคะทำให้สามารถขยายพันธุ์พืชที่ปลูกไว้บริโภคได้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับทั้งหมดเลยของการขยายพันธุ์พืชนะครับเอาละครับวันนี้ครูวิและครูนกสังเกตนักเรียนที่อยู่ปลายทางตั้งใจเรียนตั้งใจจดและตั้งใจฟังนะครับเรามาให้รางวัลกับนักเรียนที่อยู่ปลายทางดีไหมครับ
ดีค่ะ
ให้รางวัลอย่างไรดีครับครูนก เรามาสาธิตการขยายพันธุ์พืชสักหนึ่งวิธีนะครับให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางได้รับชมกันดีไหมครับ
ดีค่ะ ซึ่งคุณนกกับครูวิเนี่ยก็ไม่ใช่มืออาชีพ
นักเรียนที่อยู่
บางทีเด็กๆปลายทางบอกที่บ้านทำอ่ะแป๊บเดียวเสร็จ แต่เราสองคนค่ะ อาจจะไม่ถนัดต้องขอความรู้เพิ่มเติมจากเด็กๆก็ได้นะคะ
อันนี้ท่านนักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมแล้วเราไปรับชมการสาธิตจากครูนกและครูวิกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาสาธิตกันตอนกิ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราต้องมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าใช้อะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำนะคะ ดินร่วน กรรไกรตัดกิ่ง มีดคัตเตอร์ หรือมีดอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ต้องมีความคมนะคะเด็กๆ ถุงพลาสติก ยางวง กรรไกร เชือกฟาง เชือกป่าน หรือสาย cable tie นะคะ เพื่อไว้รัดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราแนะนำอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะครูวิอะไรคะ
ก็คือต้นมะนาวนั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะขยายพันธุ์พืชในวันนี้นะครับเอาละครับเรามาดูต้นมะนาวของเรากันเลยนะครับว่าจะสามารถขยายพันธุ์ได้ไหมนะคุณนก
ได้สิคะ
ได้ใช่ไหมครับคุณนกครูวิจะเลือกกิ่งตรงนี้จะได้ไหมครับ
คุณนกว่าไม่ได้นะคะ เพราะมองดูจะเล็กไปค่ะ
เพราะว่าต้นที่จะสามารถกิ่งที่จะสามารถขยายพันธุ์ได้นั้นนะครับจะต้องไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไปนะครับนักเรียนที่อยู่ปลายทางลองช่วยครูวิเลือกหน่อยสิครับเราควรที่จะใช้กิ่งตรงไหนดีนะ หาเจอไหมครับ
หาเจอแล้วค่ะ
โอ้ครูวิหาเจอแล้วครับนี่อันนี้ไม่อ่อนเกินไปและไม่แก่เกินไปนะครับ
ค่ะ
น่าจะใช้ช่วงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครูวิขอเบิกอุปกรณ์จากครูนกเลยครับสิ่ง
จะรับอะไรดีคะ
ครูวิขอใช้มีดนะครับ
เวลาส่งมีดนะคะ ต้องส่งแบบนี้นะคะเด็กๆ
ถูกต้องแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อได้มีดมาแล้วนะครับเราจะทำการ ควั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ก่อนที่จะควั่นเราจะต้องทำเครื่องหมายนะครับก็คือการ กรีดแบบนี้โดยรอบก่อนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับคุณนกให้โดยรอบเลยนะครับนี่ค่อยๆทำไปนะครับ
ค่ะ ช่วงทำต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะเราใช้ของมีคมนะคะ อย่าไปเล่นกับเพื่อนนะคะ เพื่อนกำลังคว้านอยู่ไปจี้เอวได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับคุณนกเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับตอนนี้เราก็กรีดโดยรอบเลยนะครับโอ้โหได้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาลอกเอาเปลือกออกนะครับค่อยๆลอกนะครับ
ไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ
ตอนนี้เริ่มออกแล้วนะครับเปลือก ซึ่งถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ก็ยังไม่ได้นะครับจะต้องเป็นแบบออกสีขาวๆแบบนี้นะครับนี่เปลือกของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับหรือออกจากสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆนะครับ ถ้านักเรียนที่อยู่ปลายทางทำนะครับจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับคุณนก
ใช่ค่ะ
ทำคนเดียวได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับต้องพึงระวังด้วยนะครับ นี่โอ้โหครูวิทำได้สวยงามมากเลยครับคุณนก เห็นฝีมือครูวิหรือยังครับ นี่นะครับค่อยๆขูดออกนะครับ
เห็นแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปทำด้านหน้าบ้างนะครับ
แต่นักเรียนของเราบางคนค่ะบอกว่าที่บ้านทำแบบนี้เป็นประจำเลยค่ะเพราะว่ามีอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะครูวิ
โอ้ครูนกครับตอนนี้ครูวิเจอปัญหาแล้วครับสังเกตได้ว่ามีครูวิไม่ค่อยจะคมเลยนะครับเด็กๆก็ที่อยู่ปลายทางนะครับจะต้องคัดเลือกมีดที่คมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนได้ไหมครับคุณนก
เป็นยังไงคะ ได้ค่ะ
ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับนี่ โอ้โห
ถ้าเราพบปัญหาเราสามารถที่จะหาวิธีการแก้ปัญหาได้เลยนะคะเด็กๆ
ใช่ครับตอนนี้เราก็จะต้องเอาเปลือกออกให้หมดนะครับ
ระมัดระวังด้วยนะคะรู้สึกว่ามีดคัตเตอร์จะคมมากค่ะครูวิ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณนก
เริ่มเห็นสีขาวแล้วค่ะ
ตอนนี้
เราเริ่มคว้านไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครูวิว่าน่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมครับข้อแตกต่างอันนี้จะเป็นเปลือกนะครับตรงนี้เกิดการควันแล้วนะครับเพื่อที่จะลอกเอาเปลือกของมะนาวออกนะครับขั้นตอนต่อไปนั้นนะครับเราไปทำตุ้มตอนกันเลยนะครับเพื่อที่จะนำมาหุ้มกิ่งตรงนี้นะครับ
ถ้าได้แล้ว ได้ค่ะการทำตุ้มตอนนะคะก็คือใช้ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็ใส่กากมะพร้าวที่เราแช่น้ำค่ะเด็กๆ
หรืออาจจะผสมกับดินร่วนก็ได้นะครับขุยมะพร้าวตรงนั้นจะต้องบีบเอาน้ำออกเล็กน้อยนะครับถ้าน้ำมากเกินไปก็จะอาจจะทำให้ต้นของเรานั้นช้ำหรืออาจจะเน่าได้นะครับเล็กน้อยนะครับ บางคนนะครับอยู่ที่บ้านอาจจะมีขุยที่เล็กละเอียดกว่านี้นะครับสำหรับครูวิมีขุยประมาณนี้เพราะว่าครูวิเอาผสมกับกากมะพร้าวด้วยนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็คือ
หลังจากนั้นเราก็จะต้องมัดนะครับ
ผูก โดยเอ็นใช่ไหมคะหรือ
ถูกต้องครับ
หนังยางค่ะ
ลักษณะดังที่คุณนกได้สาธิตไปเลยนะครับ นี่ต่อมาเราจะต้องบีบให้แบนๆนิดนึงคุณนกแล้วก็จะต้องใช้คัตเตอร์นะครับกรีดตรงไหนนะคุณนก
ตรงนี้ค่ะ
นะครับจับตามองเลยนะครับ คุณนกกรีดเลยครับ
ได้ค่ะขอวางนะคะ
ค่อยๆทำนะครับตรงนี้
เราไม่แย่งกันทำนะคะเด็กๆเมื่อใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วเราต้องเก็บด้วยนะคะ
ได้แล้ว
ใบมีดนะคะเรียบร้อยค่ะ
ลักษณะที่ได้เป็นแบบนี้นะครับเราก็จะนำมาหุ้มตรงนี้อันนี้เรียกว่าตุ้มตอนนะครับ
เราก็จะนำไปห่อหุ้ม
มาเลยครับเราจะมาหุ้มซึ่งรอยกรีดนั้นจะต้องอยู่ด้านในใช่ไหมครับติดแบบนี้ไม่ได้นะครับนักเรียนเราจะต้องคว่ำตรงนี้ลงเพราะว่าถ้าติดแบบนี้เกิดน้ำฝนหรือเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยน้ำจะซึมตรงนี้จะอาจทำให้ตรงนี้เน่าได้นะครับ
ไปเลยค่ะ ค่ะ รากเน่านะคะ
เราก็จะคว่ำลงแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆประกบแบบนี้เลยครับสิ่งสำคัญ
คุณวิอยากจะได้อะไรดีคะ
ครูวิอยากจะได้ที่มัดจังเลยครับ
ที่มัดคุณนกอยากให้ใช้เจ้าสาย cable tie ค่ะเพราะว่ามันจะทำให้มัดได้ง่ายขึ้นค่ะครูวิ
ได้เลยครับเดี๋ยวขอคุณนกช่วยครูวิเลยนะครับ2จุดนะครับจุดที่1และจุดที่2 นะครับ
แต่ตอนนี้คุณนกไม่เห็นค่ะครูวิ
อ๋อ ได้เลยครับ
ช่วยนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
คุณนกไม่ได้ใส่แว่น
ค่อยๆสอดเข้าไป ตรงนี้นะครับ เอ๊
ครูวิมองเห็นไหมคะ
มองเห็นนะครับครูวิสวมแว่นนะครับแต่เดี๋ยวหาก่อนนะครับหารูหาเข้าเขาก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ ค่อยๆแบบนี้นะครับดึงให้ต
ใช่ค่ะ มันจะรัดได้แน่นเลยึค่ะ
งโอ้โห แน่นแล้วครับคุณนก ต่อมาเราใช้อย่างอื่นบ้างดีไหมครับ
อยากจะใช้เชือกเหรอคะได้ค่ะ
ใช่ครับ ถ้านักเรียนที่อยู่ปลายทางมีเชือกฟางนะครับหรือว่าอาจจะเป็นไม้ตอกหรืออะไรก็สามารถที่จะทำได้นะครับเราก็มัดเลยครับปึ้งให้แน่นนะครับไม่ให้หลุดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่โอ้โห แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับสิ่งสำคัญ
ใช่ค่ะตัดให้สวยงามด้วยค่ะครูวิ
เราจะต้องตกแต่งให้สวยงามนะครับ นักเรียนที่อยู่ปลายทางชมแล้วยากเกินไปไหมครับ
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากทำได้นะครับถ้ามีเวลานะครับตรงนี้ก็ครูปลายทางอาจจะเพิ่มกิจกรรมนะครับให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางได้ฝึกทำนะครับ สมมุติว่าน้ำแห้งทำอย่างไรดีครับคุณนก
เติมน้ำค่ะเราจะเติมยังไงดีคะ
วิธีการ โดยใช้เข็มฉีดยานะครับฉีดเข้าไปตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มความชุ่มฉ่ำนะครับหรือเพิ่มน้ำให้กับต้นพืชของเราได้นะครับเมื่อทิ้งไปประมาณหลังจาก2สัปดาห์เป็นต้นไปนะครับเราก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณนก
เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ2สัปดาห์นะคะสิ่งที่เราเห็นค่ะในตุ้มตอนของเรานะคะก็จะมีรากปรากฏขึ้นนะคะเมื่อมีรากปรากฏขึ้นแล้วนะคะเราสามารถที่จะตัดนะคะกิ่งนี้นะคะโดยตัดส่วนล่างนะคะตัดส่วนล่างตรงนี้เพื่อนำกิ่งพันธุ์นี้ไปปลูกลงดินนะคะ เราจะไม่ตัดด้านบนใช่ไหมคะครูวิ
ไม่ได้ครับเพราะว่าราก
ตัดด้านบนนี่คือเสียเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะไปปลูกลงดินค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าหลังจาก2สัปดาห์เป็นต้นไปแล้วไม่มีรากงอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแสดงว่าใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นั่นเองนะครับก็จะต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์พืชไม่ได้ก็คือไม่สามารถทำได้อาจจะเกิดเชื้อราอาจจะเกิดน้ำขังต่างๆนะครับ เมื่อสักครู่นะครับนักเรียนที่อยู่ปลายทางได้รับชมการตอนกิ่งไปใช่ไหมครับนักเรียนอยากทำไหมครับ นักเรียนบอกว่าอยากทำนะครับแต่ว่าช่วงเวลาของเรานั้นมีจำกัดนะครับสำหรับถ้านักเรียนอยากทำนะครับให้นักเรียนนะครับไปบอกกับครูที่อยู่ปลายทางขอความอนุเคราะห์ที่อยู่คุณครูที่อยู่ปลายทางนะครับจัดกิจกรรมนี้อาจจะทำในช่วงพักกลางวันหรือตอนเย็นหลังจากเลิกเรียนก็ได้นะครับมาถึงขั้นตอนของการปฏิบัติใบงานของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับบทบาทของนักเรียนปลายทางนะคะให้นักเรียนทำใบงานที่4ค่ะเรื่องการขยายพันธุ์พืชบทบาทของคุณครูปลายทางนะคะขอความอนุเคราะห์ค่ะให้แจกใบงานที่4นะคะเรื่องการขยายพันธุ์พืชและให้คำปรึกษาแก่เด็กๆในเรื่องของการทำใบงานด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะให้คะแนนเด็กๆได้เลยค่ะซึ่งเด็กๆนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทุกครั้งด้วยนะคะ
นี่ก็คือเป็นรูปลักษณะใบงานนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนบอกวิธีการขยายพันธุ์พืชมา1ชนิดนะครับซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับคุณนกพร้อมกับ วาดภาพและอธิบายขั้นตอนมาให้ถูกต้องวิธีการขยายพันธุ์พืชนักเรียนก็บอกเลยว่ามีอะไรบ้างเช่นอาจจะเป็นการตอนกิ่งมะนาวปักชำตะไคร้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับหลังจากนั้นก็อธิบายขั้นตอนพร้อมกับวาดภาพมาภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4ภาพที่5และภาพที่6นะครับ
ค่ะ
ด้านล่างนั้นก็ขยายความหน่อยนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับตอนนี้อนุญาตให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางลงมือปฏิบัติใบงานได้เลยครับ